สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมา ล้างขุยมะพร้าวก่อนที่จะนำไปใช้ มีเพื่อนๆชาวเกษตรหลายๆท่านที่ยังไม่เข้าใจและยังไม่รู้ว่าทำไมถึงต้อง ล้างขุยมะพร้าวก่อนนำใช้ ในขุยมะพร้าวมีสารแทนนิน สารแทนนินมีโทษต่อพืช คือเป็นโทษในการยับยั้งการดูดซึมธาตุสารอาหารอินทรีย์ของพืช ยับยั้งการเจริญเติบโต ของพืช เมื่อเราจะนำขุยมะพร้าวไปใช้ไม่ว่าจะนำไปเพาะต้นกล้า หรือจะนำไปทำเป็นตุ้มตอน เราต้องนำมาล้างน้ำ ล้างเพื่อให้สารแทนนิน ออกจาก ตัวของขุยมะพร้าวถึงนำไปใช้ได้ นะ ในสารแทนนินถ้าเรานำไปทำเป็นตุ้มตอน สารแทนนินก็จะไปยับยั้งการงอกของรากนะทำให้กิ่งตอนของเราไม่ ไม่แตกรากไม่ไม่มีรากงอกออกมานะคะ จากนั้น ถ้าเราไปเพาะต้นกล้า ต้นกล้าก็จะ ไม่งอกนะ ไม่ทำให้เกิดการขยายราก ก็ทำให้เมล็ดกล้าไม่สามารถที่ดูดซึมธาตุสารอาหารได้ ก็จะทำให้เป็นเมล็ดพันธุ์ฝ่อ นะ เราก็ จากการที่เราจะต้องก่อนนำไปใช้ก็ใช้น้ำนะ เป็นน้ำเปล่านะเพื่อนๆ น้ำเปล่าหรือน้ำประปาก็ได้ เราก็นำมาล้างแช่ไว้ เราจะแช่ไว้นะหนึ่งคืนนะ แช่ไว้หนึ่งคืนถึงสองคืนก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาบีบน้ำออกนะ แค่น้ำ ใช้น้ำเปล่านะ มาล้างแล้วก็แช่ไว้แบบนี้นะคะ หนึ่งถึงสองคืน จากนั้นเราก็จะนำมา บีบน้ำออกและนำไปทำเป็น พีชมอสเพื่อเพาะเมล็ดกล้าก็ได้ หรือ จะนำไปทำเป็นตุ้มตอน หรือจะนำไปผสมดินปลูกก็ได้ทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าในขุยมะพร้าวเนี่ยมีประโยชน์ในการ การอุ้มน้ำนะ เก็บน้ำกักน้ำได้ดีนะ โดยเฉพาะที่เราใช้ทำตุ้มตอนนะ ก็จะทำให้ เกิดความชุ่มชื้นในตุ้มตอน ทำให้กิ่งไม้กิ่งพันธุ์เกิดการงอกรากได้ดี